เปรมครับช่างเปรมมหาชัยครับ ดูครับมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ต้องบอกว่าเหล่าปลาวาฬทั้งหลายนะฮะเหมือนได้นะฮะออกมาคึกคะนองกันครับ ดูปลาวาฬครับปลาวาฬแต่ละตัว
มันม้วนมาเลยนะ ดูดิเบาที่ไหนนะ
เอาครับคุณผู้ชมครับมาดูกันนะฮะ ตอนไม่มีใครยุผมเลยเหรอ แน่จริงยุมาเลยครับยุมาเลยdjkaiแน่จริง <laughs> ลงไปไหลในเรือเลย <laughs> ออกจากฝั่งนะครับโอ้โหเรือสวนกันครับเรือสวนกันครับ โอ้โหมาครับลำนี้มาครับคุณผู้ชมครับ มาครับโอ้โหอย่างแรงครับอย่างแรงครับ โอ้โหนี่เรืออะไรครับเนี่ย เรืออะไรครับเนี่ยเรืออะไรครับวางกลางมาอีกแล้วครับ ดู เอาครับใครอยากเข้ามาอยู่ในเรือไฟครับเผาน้ำมันกันเข้าไปครับเต็มที่ครับ มาครับมาครับลำนี้มาครับ ช่างเปรมขับเองครับช่างเปรมขับเองครับ นี่ครับช่างเปรมขับเองครับ สุดๆครับสนามนี้สุดจริงๆครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับไฮไลท์ของงานครับมาดูดูนี่นะครับชอรัตนาเจริญพรครับนักแก่ครับไปครับนี่ครับชอรัตนาเจริญพรครับไปครับไปครับไปครับ ไปแล้วโอ้โห สุดจริงครับ ดูความมันจบที่ไหนอะเนี่ยมันจบที่ไหนอะมันจบที่ไหนอะมันไม่จบครับเอาครับเอาครับ <laughs> นี่ครับแก๊งลายพรางครับแก๊งลายพรางครับไปครับ ไปครับมาดูฮะ ไปครับไปครับเอาเดียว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  โอ้ตัดกันไปครับมีเรือสวนมาอีกแล้วครับมีเรือสวนมาอีกแล้วครับโอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมครับ3-1เลย โอ้สุดสุดครับ ไปครับนักแก่ไปแล้วครับนักแก่ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วนี่ครับหมูมะนาวครับหมูมะนาวไปครับ
โอ้โหควันมาลำไม่ลำ
โอ้แล้วคุณผู้ชมนะออกอีกแล้วครับลำนี้ครับ ตัดไปครับตัดไปครับตัดไปครับ แม่ ก็ต้องแบบนี้ โอ้ djkai ลงเลยลงเลยครับรอชม <laughs> เอาสิแน่จริงยุผมเลยอ่ะยุผมเลยบอกว่าให้ผมเนี่ยลงไป